สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หมุยนะคะ อยากจะมาชวนคุณพ่อคุณแม่ค่ะ มาคุยเกี่ยวกับเรื่องของคาร์ซีทค่ะ คาร์ซีทนะคะเป็นอุปกรณ์เพื่อเสริมความปลอดภัยสำหรับลูกน้อยเวลาเดินทางไปกับคุณพ่อคุณแม่ในรถยนต์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกซื้ออุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยเราจะต้องให้ความใส่ใจกันอย่างมากๆเลยนะคะ และหนึ่งสิ่งค่ะที่อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เป็นจุดเริ่มต้นในการเลือกซื้อคาร์ซีทเลยก็คือ การเลือกโดยดูตามน้ำหนักแล้วก็อายุของลูกน้อยค่ะ โดยสำหรับคาร์ซีทในวัยแรกเกิดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญแล้วก็ต้องให้ความใส่ใจมากที่สุดเลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคาร์ซีทสำหรับเด็กวัยแรกเกิดเนี่ยมีทั้งหมดกี่แบบค่ะคาร์ซีทสำหรับเด็กวัยแรกเกิดนะคะ แบบแรกเลยที่เราอยากจะพูดถึงค่ะ แบบนี้จะเป็นแบบกระเช้านะคะ เป็นคาร์ซีทที่ใช้สำหรับแรกเกิดจนถึงประมาณขวบครึ่งนะคะ ตามมาตรฐานทั่วไปที่คาร์ซีทเคลมไว้ก็อยู่ที่ประมาณขวบครึ่งค่ะ หรือ สิบแปด เดือน คาร์ซีทแบบนี้เนี่ยเป็นคาร์ซีทที่เรียกว่าแบบดั้งเดิมเลยมีมานานแล้วนะคะ ก็คือลักษณะของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกระเช้านะคะ เล็กๆนะคะ สามารถวางไว้ในรถเลย โดยแบบนี้เนี่ยบางรุ่นก็จะมีฐานติดตั้งนะคะ ที่ช่วยให้ติดตั้งได้ง่ายขึ้น เวลาเราเอาลูกขึ้นลงรถเนี่ยก็แค่คลิกนะคะแล้วก็ดึงตัวคาร์ซีทเนี่ยออกจากรถได้เลย ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีฐานแบบนี้นะคะ ก็จะต้องมีการปลดสาย belt หรือว่าล็อก belt ทุกครั้งที่เรามีการติดตั้งเขาเข้าไปนะคะ ในการติดตั้งคาร์ซีทแบบนี้เนี่ยเราจะติดตั้งโดยให้ลูกน้อยเนี่ยหันหน้าไปท้ายรถนะคะ ข้อดีค่ะสำหรับการเลือกใช้คาร์ซีทแบบนี้คือหนึ่งเลยนะคะ ด้วยความที่เขามีน้ำหนักเบานะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถเอาลูกน้อยค่ะไว้ในคาร์ซีทแล้วก็มีที่หิ้วนะคะ หิ้วเขาหรือยกเขาออกมาจากรถได้เลย นั่นหมายความว่าเวลาเราขับรถไปถึงที่หมายปลายทางแล้ว ถ้าลูกน้อยเขายังไม่ตื่นนอนนะคะ ไม่จำเป็นต้องปลุกหรืออุ้มเขาออกมาเลยนะ สามารถถอดคาร์ซีทแล้วก็ออกมาทั้งใบเลย รวมถึงเวลาเราไปถึงที่ไหนนะคะ ที่อย่างเช่นไปทานร้านอาหารก็สามารถที่จะวางลูกน้อยในคาร์ซีทเนี่ยแล้วก็ปรับที่หิ้วเนี่ยค่ะลงมาเป็นฐานค่ะทำให้คาร์ซีทตัวนั้นนะกลายเป็นเปลเล็ก ๆ ให้ลูกนอนกับเราได้เลยค่ะ แต่ข้อเสียเขาก็มีค่ะ ด้วยความที่เขานะคะต้องมีน้ำหนักเบา นั่นหมายความว่าตัวโครงสร้างเขาก็จะบอบบางกว่าคาร์ซีทแบบอื่นๆนะคะ รวมถึง cushion หรือว่าตัววัสดุรองรับแรงกระแทกข้างในเนี่ยก็จะมีลักษณะที่บอบบางกว่าเช่นกันค่ะ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นค่ะ ก็คือคาร์ซีทแบบนี้เนี่ยใช้ได้ระยะเวลาสั้นมากๆค่ะ ก็คืออยู่ในระยะเวลาไม่เกิน สิบแปด เดือน แต่โดยจากประสบการณ์แล้วนะคะ ก็น่าจะอยู่ราวๆสัก หก เดือนถึง หนึ่ง ปีค่ะ ซึ่งก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่จะต้องมองหาคาร์ซีทตัวใหม่เพื่อมาทดแทนตัวนี้แล้วค่ะ ค่ะแล้วสำหรับคาร์ซีทแบบที่สองนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยเราจะเรียกเขาว่าคาร์ซีทแบบ convertible ค่ะ ที่เราเรียกเขาว่าแบบ convertible ก็เพราะว่าเขารองรับการติดตั้งที่หันไปด้านหน้านะคะ ที่เรียกว่า forward facing ค่ะ และรองรับการติดตั้งที่หันหน้าไปท้ายรถเรียกว่า rearward facing นะคะ เพราะว่าคาร์ซีทแบบนี้ค่ะ จะเป็นคาร์ซีทที่รองรับตั้งแต่แรกเกิดนะคะ บางตัวจนถึง สี่ ปี บางตัวใช้ได้ถึง เจ็ด ปี และบางตัวใช้ได้ยาวถึง สิบสอง ปีกันเลยนะคะ ทีนี้ค่ะสำหรับคาร์ซีทแบบนี้เนี่ยข้อดีเลยนะคะ ก็คือเขาใช้ได้ระยะยาวค่ะ แล้วก็บางตัวเนี่ยสามารถปรับหมุนได้ด้วยนะคะ โดยคาร์ซีทที่ปรับหมุนได้นี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณพ่อคุณแม่ในการพาลูกน้อยขึ้นแล้วก็ลงจากรถได้ด้วยค่ะ ที่สำคัญค่ะคาร์ซีทแบบนี้เขาจะตัวใหญ่กว่าแบบแรกนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เขาไม่มีความจำเป็นจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ยกออกนอกรถ เพราะฉะนั้นคาร์ซีทในแบบ convertible เนี่ยมีโครงสร้างที่ใหญ่กว่า แล้วก็มี cushion หรือว่าตัวรองรับแรงกระแทกเนี่ยที่นุ่มนะคะ แล้วก็เสริมหลายชั้นมากกว่าด้วย รวมถึงค่ะคาร์ซีทแบบนี้เนี่ยบางรุ่นนะคะจะมีการเสริมอุปกรณ์พิเศษ เช่น มีขาค้ำพื้นด้านหน้านะคะ เพื่อช่วยเพิ่มความมั่นคงให้การติดตั้งนะคะให้สามารถติดตั้งได้มั่นคงมากขึ้นเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้ว ก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกน้อยได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะคาร์ซีทแบบนี้ค่ะ มักจะซ่อนสารพัดเทคโนโลยีเพื่อเสริมความปลอดภัยอีกหลากหลายรูปแบบเลย เรียกได้ว่านอกจากให้ทั้งเรื่องของความปลอดภัยให้เรื่องความสบายนะคะ แล้วก็บางตัวเนี่ยประหยัดใช้ได้นานเลยนะคะถึง สิบสอง ปีเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะคาร์ซีท convertible นะคะ บางตัวที่บอกว่านอกจากหมุนได้แล้ว ยังมีรุ่นที่พิเศษไปกว่านั้นคือเขาหมุนได้แล้วเขาก็ปรับนอนราบได้ด้วยคาร์ซีทแบบปรับนอนราบแบบนี้เนี่ยจะดีมากๆเลยโดยเฉพาะสำหรับน้องในวัยแรกเกิดนะคะ เพราะว่าเด็กในวัยแรกเกิดเนี่ยศีรษะแล้วก็โครงสร้างของร่างกายเนี่ยบอบบางมากๆ การที่เขาสามารถปรับนอนราบได้แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการรองรับสรีระที่เป็นธรรมชาติของเด็ก เพราะอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่าเด็กในวัยแรกเกิดเนี่ยกระดูกสันหลังเขาจะยังไม่แข็งแรง คอเขาก็ยังไม่แข็งแรง การให้เขาได้นอนราบลงไปแบบนี้เหมือนนอนในเตียงเนี่ยจะเป็นท่านอนที่ทำให้เด็กเนี่ยนอนได้สบายกว่าท่าอื่นมากๆเลยนะคะ รวมถึงค่ะเมื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้ว การที่เด็กนอนขวางหรือนอนราบไปกับรถแบบนี้ ก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าแรงเหวี่ยงของรถหรือแรงหยุดของรถในแบบหน้าหรือหลังนะคะ ก็จะทำให้แกนกลางลำตัวของเด็กเนี่ยยังคงเป็นเส้นตรงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งช่วยเพิ่มเรื่องของความปลอดภัยเมื่อเกิดอุบัติเหตุได้ดีมากๆเลยค่ะ ค่ะแล้วมาดูที่คาร์ซีทแบบที่ สาม กันบ้างนะคะ คาร์ซีทแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าคาร์ซีทแบบ forward facing ค่ะ เพราะว่าเป็นคาร์ซีทที่ติดตั้งได้เฉพาะหันหน้าไปด้านหน้ารถอย่างเดียวนะคะ ด้วยความที่เขาติดตั้งสำหรับหันหน้าไปหน้ารถอย่างเดียวเท่านั้น ก็เลยสามารถรองรับเด็กที่อยู่ในวัยที่ค่อนข้างโตขึ้นมาแล้วนะคะ โดยคาร์ซีทแบบนี้นะคะจะมีวัยที่เริ่มหัดใช้เนี่ยตั้งแต่บางตัวเป็น เก้า เดือนขึ้นไปนะคะ บางตัวเป็น สาม ขวบขึ้นไปค่ะ ถามว่าแล้วใครจะเลือกใช้คาร์ซีทแบบนี้กันบ้างนะคะ ตัวเลือกก็อยู่ที่ว่าตั้งแต่ตอนแรกเกิดค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ เลือกใช้คาร์ซีทแบบไหน ถ้าใครนะคะที่เลือกใช้คาร์ซีทตัวแรกเป็นแบบ newborn only หรือคาร์ซีทแบบกระเช้านะคะ ที่มักจะต้องมาเปลี่ยนตอนที่ลูกน้อยอายุประมาณ หก เดือนถึง เก้า เดือนนะคะ ก็อาจจะเลือกใช้คาร์ซีท forward facing ที่ รองรับอายุตั้งแต่ช่วง เก้า เดือนขึ้นไปนะคะ หรือใครค่ะที่เลือกใช้คาร์ซีทตัวแรกเป็นแบบ convertible นะคะ ที่รองรับตั้งแต่แรกเกิดจนถึง สี่ ปีบ้างนะคะ หรือ เจ็ด ปีบ้างนะคะ ก็อาจจะมาเลือกใช้คาร์ซีทแบบ forward facing ที่เริ่มต้นตั้งแต่ สาม ปีขึ้นไปนะคะ โดยคาร์ซีทแบบนี้ค่ะ จะช่วยปกป้องลูกน้อยนะคะ ที่เรียกว่าโตแล้วแต่ว่ากระดูกสันหลังของเด็กนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยเขาจะพัฒนาขึ้นมาจนถึงประมาณสัก สาม ขวบ เขาจะสามารถนั่งหลังตรงได้สบายแล้ว แต่ว่าอย่าลืมว่าในเวลาเกิดอุบัติเหตุค่ะ การที่เขานะคะจะต้องรัด belt นิรภัยนะคะของรถยนต์เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาดีไซน์มาสำหรับการปกป้องสำหรับผู้ใหญ่ในขณะเกิดอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นเด็กนะคะที่ยังมีอายุไม่ถึง สิบสอง ปีเนี่ยในต่างประเทศนะคะ เขาจะมีการแนะนำให้จะต้องใช้คาร์ซีทในลักษณะนี้ค่ะ เพื่อช่วยปกป้องให้เด็กมีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ โดยที่คาร์ซีทนะคะที่เป็นแบบ forward facing ตั้งแต่ เก้า เดือนขึ้นไปนะคะ เขาจะยังมี belt คู่ในอยู่ค่ะ โดย belt คู่ในเนี่ยเขาจะรัดลงมาที่ไหล่แบบนี้ค่ะ จะช่วยทำให้น้องค่ะ ได้รับความปลอดภัยมากขึ้นเมื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุ แต่คาร์ซีทที่ใช้ตั้งแต่ สาม ขวบขึ้นไปนะคะ จะเป็นการเริ่มฝึกให้เด็กค่ะ ใช้เข็มขัดนิรภัยเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ โดยที่จะรัดไปที่บ่านะคะ แต่ว่าเขาจะมีตัวปรับระดับความสูงเนี่ยให้เข็มขัดอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะคะ ไม่บาดที่คอหรือว่าที่หน้าของน้องนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ การเลือกใช้คาร์ซีทแบบ forward facing เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องตัดสินใจเมื่อลูกน้อยเนี่ยเริ่มเติบโตมากขึ้นนะคะนอกจากความปลอดภัยที่ forward facing car seat นะคะ จะทำให้น้องเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้นเมื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุนะคะ คาร์ซีทแบบนี้ค่ะ ก็จะช่วยรองรับเด็กนะคะ ในช่วงวัยที่เขายังไม่ได้เติบโตมากนะคะ เขายังต้องการการนอนหรือพักผ่อนในรถนะคะ เป็นครั้งคราว เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยการที่เขามีพนักพิงค่ะ แล้วก็มีที่รองศีรษะนะคะ ที่พอดีกับตัวเนี่ย ก็จะช่วยทำให้น้องสามารถเอนหรือว่าพิงหลับในรถได้อย่างสบายนะคะ เมื่อต้องเดินทางไปกับคุณพ่อคุณแม่ในระยะยาวๆด้วยนะคะการเลือกคาร์ซีทแบบ forward facing ที่มีการรองรับช่วงคอและไหล่ที่ดีเนี่ยก็จะช่วยทำให้ลูกน้อยค่ะ สามารถนั่งพิงในรถได้สบายมากขึ้นด้วยค่ะ ค่ะสำหรับคาร์ซีทในแบบสุดท้ายนะคะ เราจะเรียกเขาว่า booster ค่ะ เพราะคาร์ซีทแบบนี้ค่ะ เขาจะไม่มีเข็มขัดนิรภัยอะไรในรถแล้วนะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆค่ะ ก็คือเขาจะเป็นแค่แท่นอันเล็กๆค่ะ วางไว้บนรถยนต์ของเรานะคะ บางตัวอาจจะมีตัวเกี่ยวล็อกที่เป็น isofix มาให้นะคะสำหรับใครที่สงสัยว่า isofix คืออะไรอาจจะไปเปิดดูอีกคลิปหนึ่งได้นะคะ ซึ่งพี่หมุยมีการพูดอธิบายไว้แล้วนะคะว่าคาร์ซีท isofix คืออะไรค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะว่า booster ก็คือเป็นตัวที่ยกเพื่อให้เด็กเนี่ยเขามีความสูงขึ้นนะคะ เพราะว่าคาร์ซีทแบบนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับน้องในวัยตั้งแต่ สาม ขวบขึ้นไปนะคะ จริงๆแล้วถ้าให้เหมาะสมหรืออยากจะให้แนะนำเลยนะ ควรจะรอให้น้องมีอายุอย่างน้อยคือ เจ็ด ขวบขึ้นไปค่ะ เพราะว่าเด็กในวัย เจ็ด ขวบเนี่ยกระดูกสันหลังนะคะ ทุกส่วนเนี่ยเขาเริ่มแข็งแรงเต็มที่แล้วนะคะ คาร์ซีทแบบนี้เนี่ยจะช่วยแค่เพิ่มความสูงให้น้องค่ะ สามารถที่จะใช้เข็มขัดนิรภัยในรถนะคะ รัดได้เหมือนผู้ใหญ่เลยค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่มี booster ชิ้นนี้ก็เหมือนกับตอนที่เราไม่มี forward facing car seat เนี่ยแหละค่ะ ก็คือน้องเนี่ยจะยังตัวเล็กเกินไปนะคะ เมื่อนั่งอยู่บนเบาะแล้วค่ะ belt ของรถค่ะ เมื่อพาดลงไปที่ไหล่ อาจจะไปพาดอยู่ที่หน้าหรือว่าไปบาดที่คอของน้อง ยิ่งถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะคะ เมื่อ belt เกิดการกระตุกกลับเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตกับน้องได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ค่ะถึงแม้ว่าน้องอาจจะยังโตแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าละเลยเรื่องของความปลอดภัยนะคะ เลือกใช้ booster นะคะ เน้นว่าอยากให้ใช้อย่างน้อยคือถึง เก้า ขวบขึ้นไปเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของน้องค่ะ เพราะว่าอุบัติเหตุนั้นเกิดได้ทุกเวลานะคะ สำหรับใครนะคะที่ฟังคลิปนี้แล้วค่ะ ยังมีความสงสัยนะคะ แล้วก็มีคำถามอีกมากมายเลยนะคะ อยากจะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการเลือกซื้อคาร์ซีทค่ะ สามารถค่ะติดต่อได้ที่ทุกช่องทางที่ขึ้นไว้ตรงนี้เลยนะคะ และใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ อาจจะแวะเข้าไปที่ร้านของ babygift ได้ทุกสาขานะคะ ทีมงานค่ะ พร้อมให้คำปรึกษา แล้วก็เรามีตัวอย่างคาร์ซีทในแต่ละรูปแบบเนี้ยให้คุณพ่อคุณแม่ได้ลองสัมผัสได้ลองเลือกใช้กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เลือกคาร์ซีทที่ดีที่สุดสำหรับลูกน้อยของคุณค่ะ และใครค่ะที่ชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เราแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆค่ะ ที่พี่หมูจะรวบรวมมาแบ่งปันให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอให้เป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยให้คุณพ่อคุณแม่เลือกซื้อคาร์ซีทได้ถูกต้องนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ